โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ
โอเคครับ
วันนี้พบกับพวกเรา
One way to hell.
One Way to Hell วันนี้เราจะไปเที่ยวเกาะล้านกันนะครับ เดี๋ยวถ่ายการเดินทางให้ดูนะ วันนี้ไป นอกสถานที่หน่อย ถ่ายในสถานที่เยอะเยอะแล้ว ไปนิลิน ไปเดี๋ยวไปดูกันต่อไปเลยครับ การเดินทาง
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายบาย เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกับตลาดลานโพแล้วนะครับ
อยู่พัทยานะครับ จะมาแวะซื้อของซื้อพวกของทะเลไปพวกหมูพวกอะไรผมหมักมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ถ้าข้ามไปซื้อฝั่งนู้นอ่ะแพงแพงจริงเลยมาซื้อนี่
ซื้อแล้วย่างกิน
ตลาดอยู่นี่เลย มีที่จอดรถให้ฟรีนะครับ ตลาดลานโพ
มีลิฟต์ลงมาด้วยถ้าจอดสูง
ใช่พัทยา ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้อะไรกันไปกินกันบ้างนะครับ ของทะเลไป
ไป มันต้องรีวิวด้วย
คนน่าโดนเลยต้อม
เขารีวิว
เออ
คนอย่างเยอะของสดสดจริงนะคนดู จริง
เดี๋ยว35
35 บาทอ่ะ
อืม จัดเลย
ใหญ่400จ้ะ นี่26พี่หัวไข่มันแก้ว260 บาทเลยจ้าสวย
เดี๋ยวหอยลงมาอร่อยไปเลยพี่ไปข้างล่างเลยจ้า
260เลยจ้าใหญ่ๆหัวไข่มันแก้วพี่26เลยสวย26เลยค่ะใหญ่
ของ ที่มันมีไข่มุกป่ะ
26ครับใหญ่ๆเลยพี่ขอไข่เลยจ้า260
อะไรนะมาคุกให้ป้าแหม่มโมโหเลยเหรอ
พี่
แม่ไม่ได้
ได้ ไข่ห้าตัว
บอกว่าทุกตัว
มีเลือกได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ แล้วตายจากหน้าร้านนี่เลยค่ะ อยากได้ตัวเล็กตัวใหญ่ได้ทุกไซส์ค่ะ อันนี้ตัวใหญ่ โลละ200 1,500ค่ะ มีอยู่ประมาณสักโลหนึ่ง
มีอยู่โลละหน่อย เอา
ที่เอาไปย่าง
โลละหน่อยเอาหมดโลเท่าไหร่
แต่ถ้ากินแนะนำตัวเป็น นี่ตัวนี้ก็คิด500
โลเท่าไหร่ครับ200
อันนั้นได้1,500จ้ะตัวใหญ่
ป้ายยิ้มเลย
โลหน่อย200
โลละ200ไงโลละหน่อย210 บาท
เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ
ได้100พี่ได้แค่1,400อันนี้มันตัวละ8 ขีดแล้ว
อันนี้โลเดียว
ตัวใหญ่จริง
หมดเลยเท่าไหร่ครับ
ไข่นางรมเอาด้วยไหมจ๊ะ เอาไซส์ไหนที่เอาตัว600ได้ไหมจะได้พอดีของเมื่อวานขายหมดแล้ว สวยเนี่ยพี่รับประกัน
ไปนางรมไหมคะพี่ดูก่อน
อันนี้นกใหม่น่ารักสวยๆนะคะดูก่อนได้จ้า
200โลหน่อยนึง
700
ไม่700
650ได้ไหมครับ
650ได้แต่ต้องช่วยป้า
เอาว่า ต้องเชื่อป้าขายก่อนโลละ10 บาท
ไม่เอาด้วยเหรอจ๊ะ
กุ้งครับกุ้งกุ้งครับปลาหมึกครับ
วันนี้ป้าจะไปเที่ยวเหมือนกันป้ามีนัด
ปลามีนัดด้วย ป้าไม่ธรรมดา รวมรุ่น
ได้ไป
มสรุ่น
เฮ้ย
มัธยมศึกษาปีสุดท้ายที่มีมส3อันนี้เด็ก
ผมไม่ทัน ผมไม่ทัน
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ซื้อของกันเสร็จแล้วครับ ต่อไปจะไปท่าเรืออะไรนะแหลมบาลีไฮเหรอ แต่ไปท่าเรือแหลมบาลีไฮตอนนี้ก็ได้
ไปอุดหนุนป้า
หมึก แล้วก็กุ้งแล้วก็หอยเชลล์แค่นี้ครับงบหมดครับ งบหมดแล้วไป
สปอนเซอร์
เดี๋ยวไปซื้อข้าวเกรียบป้าก่อนดีกว่าเมื่อกี้ป้าบอกโปรโมทให้หน่อยไอ้หนุ่ม เห็นไอ้หนุ่มดัง ขอให้ยอดวิวถึงล้านไป
โอ้นะครับ ถ้าเจอข้าวเกรียบร้านนี้ต้องช่วยอุดหนุนหน่อยป้าเอาขายนานแล้วอยู่หน้าที่จอดรถทางเข้า
อยู่หน้าที่จอดรถอะ ถุงอะไรถามเขาก่อน
ป้า ห่ออะไรครับห่ออะไรครับ
ห่อละ20ขายทุกวันตรงนี้
ขายกี่โมงกี่โมงครับ
ตั้งแต่เช้าอ่ะ9 โมง
อ๋อ9 โมงถึง2 ทุ่ม
ไปถึงแล้วของทุกคนไม่มีแล้วหนูเขาก็หนียายหมดแล้ว
เอา5 ห่อ
ขอบคุณนะคะขอให้จำเริญจำเริญ
ไม่มีเงินจ่ายแล้ว
ก็ไม่เป็นไร วันหน้ามาก็มาเอามาให้ยายก็ได้แต่ยายเอา500นะ
ยายคิดดอกเหรอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับยายขอบคุณครับ
ขอให้จำเริญจำเริญนะพ่อคุณขอให้ร่ำไม่รวยนะหนูเอ้ย
ขายหมดไวนะ
ฝากร้านยายด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขายตั้งแต่9 โมงบอก
เขาเก็บจะเขาเก็บ
ขายหมดไวนะครับยาย
เมื่อไหร่จะมาอีกอ่ะ
โอ้ยผมนานๆทีผมอยู่ไกลครับ
โอ้ นานๆทีมาเลย
แถวไหนหนู
กรุงเทพ
พี่ต้อมรอก่อนนะผมไปหาข้าว
โอเคครับ ต่อไปก็จะไปท่าเรือกันแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่จอดรถที่ตลาดนะครับต่อไปจะไปท่าเรือไปหาที่จอดค้างคืนก่อนไม่รู้ตรงไหนมีที่จอดบ้างมาดู
แล้วเดี๋ยวไปพบกัน ตอนถึงเกาะล้าน
ต้อมใส่อะไรอะ วินเทจเหรอ
ฮะ
วินเทจเหรอ
พอดีเหยียบน้ำเมื่อกี้รองเท้าเข้าน้ำครับ น้ำเข้ารองเท้า
รองเท้าเข้าน้ำ
อ่ะรีวิวข้าวเกรียบ
อร่อยมากครับ นี่ครับถ้าใครมาถึงตลาดลานโพแล้ว ทางเข้าที่จอดรถป้าเขาจะขายตั้งแต่9 โมง
ใช่
จนกว่าจะหมดนะครับ
ข้าวเกรียบกุ้งเต้น
ข้าวเกรียบกุ้งมังกร
กุ้งก่อน
ตัวผู้นะครับมังกรตัวผู้
ป้ามีสโลแกนนี่
ห่อละ 20 บาทห่อละ20 บาท
คำแรกติดใจ
คำแรกติดใจ
คำแรกขึ้นสมอง
ข้าวเกรียบมังกรทอร์นาโด
เอาละครับ
อย่าแตกนะครับอย่าแตกนะครับ
เอาละครับเราก็มาถึงท่าเรือบาลีไฮแล้วนะครับ
แหลมบาลีไฮ
แหลมบาลีไฮ
เดี๋ยวต่อไปจะนั่งสปีดโบ๊ทกันนะครับกำลังเอาของลงอยู่เยอะชิบหายเหลืออีกคันนึง เดี๋ยวเอาของลงเสร็จก็ไปขึ้นสปีดโบ๊ทนะครับเหมาไปแล้วหนึ่งลำไปกลับ พี่เขามาเสนอก็เลยสนองเขาหน่อยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันบนสปีดโบ๊ทนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาเจอ กันอีกทีบนสปีดโบ๊ท
ไปเอารถไปจอดไป
ไอ้นี่
ถ่ายยังพี่ ถ่ายคลิปยัง กำลังเดินไปขึ้นเรือนะครับคนโคตรเยอะเลยดูดิ เยอะจัด
ไปไป
มาวัน
ไป
เสาร์ด้วยแหละ
กันไหม
แล้วพอ ดูอ่ะแล้วก็เอาเต่าอ่ะเอาเชือก ให้แล้วเจอแล้วอยู่กับคนนู้นบ้างคนนี้บ้าง
เรียกอะไรหยอด
พี่เพีย
โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่บนสปีดโบ๊ทแล้วนะ คลื่นโคตรแรงเลยวันนี้ฝนตกด้วยดูดิไม่มีแดดเลย
เจอกันอีกทีพัทยา
ฝนตกด้วยตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปท่าหน้าบ้านกันนะครับเรือไปกลับก็แค่คนละ250 บาทนะครับใครมาผมว่าแนะนำมาอย่างนี้ดีกว่านะเร็วมันเร็วนะไม่ต้องรอด้วยมาถึงก็ขึ้นจ่ายปุ๊บขึ้นเรือเลยแล้วพรุ่งนี้เขาก็รอไปรับเรากี่โมงก็ได้นะไม่เกิน5 โมง นะครับนี่สปีดโบ๊ทเดี๋ยวดูเดี๋ยวให้ดู
แว่นผมอยู่ไหนนี่วะแว่น
บรรยากาศตอนเรือซิ่งไอ้ตัดของจริง
แรมว่ะ
คลื่นอย่างแรงดู คนเยอะด้วยวันเนี้ยโอเคไปเดี๋ยวไปเจอกันท่าหน้าบ้าน อุ้ยอุ้ย เอ้ย One Way to Hell เหมายกลำเว้ย One Way to Hell เหมายกลำเว้ย One Way to Hell เหมายกลำเว้ยมาดิ โคตรแรงเออ อุ้ย อุ้ย อุ้ยยกล้อเฮีย ยกล้อจัด โอ้ย โอ้ แต่วันนี้ขึ้นอุ้ยโอ้ เฮียแรงจริงอุ้ย แรงกว่า PCX ไอ้พิงอีก โอ้ย อุ้ย อุ้ย ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่พักกันแล้วนะครับ ที่เกาะล้านนะครับมาเดี๋ยวพาไปรีวิว นี่ก็จะมีสระน้ำนะครับ แล้วก็แถมมอไซค์6 คัน
แต่วางไว้บ้าน
ผมปิดโซนหมดเลยนะ6 ห้องนี่ สระน้ำ ร่วมกันหมดเลยแถบเนี้ยคือของพวกผมหมดเลย นี่ดูมีแมวด้วย
นี่นะครับ ห้องพักของพวกเรา เดี๋ยวพาไปดูในห้องกันดีกว่า ห้องนี้มีแมวด้วยนะครับ คือมีคนชอบ
แมวเรา
โอ้เสื้อกู เนี่ยห้องก็จะเป็นแบบห้องนอนคู่นะครับแบบ2 คนต่อ1ห้อง ก็หกหลังเนี่ยของพวกผมหมดเลย
มี เนี่ยโซนเนี้ยข้างนอกอ่ะให้เขาดูวิวข้างนอกโดสระน้องสระน้ำ
ใช่ครับ
ไปโดปะ
เฮ้ยมาเลยทีละห้องทีละห้องอ่ะ
มีที่นอนอาบแดดด้วย นี่มาให้ดูวิว ใครสนใจมาพักที่นี่นะครับ ราคาถูกนะครับ เพจชื่อว่าโอนารีสอร์ทเดี๋ยวผมแท็กขึ้นให้นะครับ ขึ้นให้ว่าติดต่อยังไงถูก มีแบบบ้านเป็นหลังใหญ่ก็มีแบบหลายห้องอ่ะ หรือว่าใครอยากแบบมาเยอะๆแบบแนวพวกผมเลยก็ได้ มาหลายคู่อ่ะ แบบ มีแฟนสัก3-4คู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วไม่รู้จะนอนเป็นบ้านใหญ่ห้องไม่พออะไรอย่างเงี้ย มาอย่างนี้จบเลยนะครับ โอนารีสอร์ทนะครับ บริการดีผมมา5 ครั้งมาบ้านนี้3 ครั้งแล้ว3 ครั้งสุดท้ายก็คือบ้านนี้หมดเลย แต่คนละหลัง แต่เป็นบ้านของที่นี่หมดเลย โอนารีสอร์ท หมดหนี้9,000 บาทเองนะครับ หมดหนี้ หมด 9,000 มัดจำแค่ 4,000หรือ 5,000 เดี๋ยวมาจ่ายเพิ่มนะครับ ก็ตกคนละไม่เท่าไหร่เอง ส่วนตัวปิดของเราหมดเลย เสียงดงเสียงดังได้หมด
เราไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหม
ของเราหมดเลย เดี๋ยวเล่นนงเล่นน้ำกันเดี๋ยว
ไปไหนอ่ะ
ทะเลฮะ
มีกิจกรรมอะไรเล่นกันเดี๋ยวรอดู EP ต่อไปนะครับ ต่อไปจะมีกิจกรรมเล่นกันที่เกาะล้านนี่แหละ
ให้เสื้อฮาวายผมบ้างอ่ะ
มีคลิปอะไรก็
อยู่ไข่หมูระวัง
เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ดีกว่า